วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้านี่ครับ Tilta Hydra Articulating Car Mount System ครับ เด็กฝึกงานมาอีกแล้ว เลนอะไรอ่ะ 16-3 มิลป่ะ ครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว Hydra ที่ผมซื้อมาเองนะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะ เป็นของ Tilta นะครับ ซื้อมาเป็นแบบ Electronic Suction Cup นะครับ คือจะเป็นแบบไฟฟ้านะ ไอ้ถ้วยเนี่ยมันจะมี 2 แบบก็คือมันจะมีแบบไฟฟ้าแล้วก็มีแบบปั๊มมือ ตัวนี้จะเป็นแบบไฟฟ้า ข้อดีของไฟฟ้าคืออะไรนะครับ เวลาที่เราแปะมันลงไปเนี่ยแล้วความดันมันตกเนี่ยมันจะดูดขึ้นมาใหม่เหมือนแบบมันจะปั๊มอยู่ตลอดเวลาทำให้มีความปลอดภัยมากกว่าพวก suction cup ที่เป็นแบบกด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 นะครับ อันนี้ก็อยากมาเขาเรียกว่ารีวิว unbox ให้ดูแล้วกันว่ามันมีอะไรในชุดบ้าง คือตอนแรกอะผมก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ พอได้มาโอ้โหมันใหญ่กว่าที่คิด แล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะกระเป๋าหนึ่งก็หลายกิโลอยู่นะครับเวลาถือตัว suction เนี่ยเราจะได้ในชุดเนี้ยมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เป็นขนาดถ้วยที่แบบใหญ่มากก็คือ 6 นิ้ว ด้านบนเนี่ยจริงๆเขามีหลายแบบให้เลือกนะ อันนี้ผมเลือกมาแบบนาโต้ผมชอบระบบนาโต้แล้วกันมันใช้ง่าย แล้วก็ดูแบบใช้ได้กับหลาย ๆ อุปกรณ์นะครับ แล้วเขาก็มีพวกเกลียว 1/4 3/8 มาให้สำหรับ rig กล้อง rig อะไร rig arm ต่างๆนะครับ ไอ้ถ้วยเนี่ยมันไม่ได้ใช้ได้แค่กับชุดของมันนะ มันจะใช้ได้กับหลายแบบมากๆ แบบอยู่ที่ว่าเราเอาไปประยุกต์ใช้แบบไหน ซึ่งไอ้ถ้วยเนี่ยถ้วย suction เนี่ยผมลองกับกระจกรถ ลองกับฝากระโปรง แล้วก็ลองกับพวกกำแพงนะ บางทีมันก็ติดได้นะ พวกกำแพงที่แบบผิวไม่น่าจะติดได้ มันก็ติดได้ แล้วก็แน่นมากๆแน่นมากจริงๆ มาดูอย่างอื่นที่ให้มาในชุดนะฮะ อันนี้ผมซื้อมาเป็นเซตเลยนะ จริงๆเขามีขายแยกเฉพาะตัวนี้ก็มี แล้วแต่ว่าใครอยากได้เซตแบบไหน ครั้งแรกที่ผมเห็น Magic Arm ตัวเนี้ยแบบโอ้มันบ้ามากเลยไม่เคยเห็น Magic Arm ที่มันใหญ่ขนาดนี้นะครับประมาณ 11 นิ้วที่ตามสเปคมันนะ หัวมันจะเป็นแบบนาโต้นะครับ เอามาเข้าเซตกันอย่างนี้ได้เลย ฝรั่งที่เขาถ่ายกันนะครับ ที่ผมเห็นเนี่ย แค่ไอ้ arm ตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ มันก็เพียงพอแล้วอะสำหรับการถ่าย เอากล้องพวก FX3 ขึ้นที่ไม่มีเคสไม่มี rig แล้วก็ใช้เลนส์พวกเบาๆ arm ตัวเดียวเอาอยู่ เห็นเขา rig กันโหดมากเลยนะ ไป rig กับพวกที่แบบเป็นรถ drift นะครับ แล้วก็ใช้อันเนี้ยตัวเดียวแล้วก็ arm อันเดียวในการแบบลังให้มันอยู่แล้วไป rig ตรงแบบมุมล้ออะไรอย่างเงี้ยมันซึ่งมันโหดมากผมก็ไม่กล้าทำนะ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างเฟรมแล้วกันที่ผมไป rig พวกรถมา พอดีว่าผมอะก่อนหน้าผมไปถ่ายช่วยพี่กิฟเขาถ่ายรถวอลโว่มา แล้วก็ได้เอาชุดเนี้ยลองไป rig ดูก็สนุก แล้วก็มีงานก่อนหน้านี้ที่ถ่าย MV นะครับ แต่ตัวนั้นจะเป็นของ Small Rig เพราะว่าผมไปใช้งานนั้นแหละแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากมีของตัวเองสักชุดหนึ่งผมก็เลยจัดมา แล้วก็ในชุดเนี่ยความพิเศษถ้าเราซื้อเป็นเซตมานะครับมันจะมีหัวบอลตัวนี้มาด้วย มันแข็งแรงมากเนี่ย เราสามารถบิดปรับได้เลย หัวบอลเนี่ยมันจะมีขนาดอยู่ที่ 75 มิลนะครับ แต่ตามสเปคเหมือนว่าเราสามารถเอาหัวบอลอื่นๆเนี่ยมาใส่ได้ด้วยนะ ที่มีขนาด 75 แต่ถ้าเราซื้อเป็นเซตมาแล้วเนี่ยมันจะมาอย่างนี้เลย เป็นเหล็กแบบแข็งๆ รอบๆ จะเป็นนาโต้แล้วก็มีเกลียว 1/4 สามารถใส่ได้หรือว่าพวกเกลียวอารี่นะครับ แล้วก็มี 3/8 มาให้ด้วย ก็เรียกว่ามาแบบครบๆ ส่วนข้างบนก็เป็นเพจที่ทำมาค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเป็นแบบเสียบเข้าไปเลยแบบ Quick Release นี่ซึ่งเพจของมันนะครับก็จะมาเป็นแบบนี้เลย ถ้าผมใช้กับเคส Tilta เนี่ยผมก็สามารถเสียบตรงนี้ได้เลยเนาะเป็นแบบ Quick Release แล้วก็แน่นมากๆ หรือว่าใครที่แบบแบกกล้องใหญ่ๆ พวก FX6 หรือว่ากล้อง ARRI แบบมินิอะไรอย่างเงี้ยไซส์มินิเล็กๆ หรือว่า RED นะครับก็มีน็อตมาให้ 2 รูจะยึดน็อตแบบ 4 ตัว 5 ตัวอะไรก็ได้นะครับทำได้หมดเลยแล้วแต่ว่าใครอยากได้ความหนาแน่นขนาดไหน ไอหัวตัวนี้ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักแล้วนะทั้งเซตถ้ามัน set up แบบครบชุดอะมันก็ค่อนข้างมีน้ำหนักประมาณนึง อันนี้แจ้งไว้ก่อน เวลาที่ใครไป rig กับข้างรถหรือว่าพวกประตูเนี่ยที่ประตูมันมีความนิ่มอะที่ผมลองมามันจะมีแบบเขาเรียกสั่นๆนิดนึงนะครับเวลาที่เราวิ่งบนถนนที่มันไม่เรียบ จริงๆชุดเนี่ยมันยังไม่จบนะครับผมอะมีซื้อพวกเมาส์ Ronin มาอันนี้ไม่ได้เอามาให้ดูนะไอเซตเนี่ยมันสามารถรับน้ำหนักได้ทั้งหมดประมาณ 19 โลถึง 20 โลนะครับที่เขาเคลมไว้ในแกนแบบตั้งขึ้นอย่างนี้นะไม่ใช่แกนแบบข้างๆนะครับอันนี้คือแบบตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะได้ประมาณ 20 กิโลมันเป็นชุดที่เปลืองตังค์มากเลยถ้าใครจะเอา Ronin ขึ้นไอ setup นี้ไปอีกทีนึงอ่ะคุณต้องมีฐาน gimbal ที่จ่ายไฟให้ gimbal อีกทีนึงแล้วคุณต้องมีไอตัวติด V-mount plate อีกมันค่อนข้างจะหลายอย่างเหมือนกันทีแรกคิดว่าซื้อตัวนี้มาแล้วแบบเอา gimbal ขึ้นไปได้เลยจริงๆไม่ใช่นะครับต้องมีอีกหลายอุปกรณ์เลยซึ่งถ้าใครอยากแบบให้เซตแบบ gimbal ขึ้นไปเดี๋ยวอาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับวันนี้เรียกว่ามา unbox คร่าวๆอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเอาไว้วัดพวกแรงดันของแต่ละตัวซึ่งตัวเนี้ยเวลาใช้เนี่ยมันก็แค่เสียบ Type C จ่ายไฟเข้าไปได้เลยเหมือนเราต่อ power bank ต่อเข้าตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับเป็นของ Tilta เช่นกันแล้วมันจะมีมอนิเตอร์ให้ดูว่าตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 แรงดันเหลือเท่าไหร่มันตกลงหรือเปล่านะครับเราเสียบแล้วเอาไปนั่งในรถอย่างเงี้ยเราก็สามารถดูได้เช่นกันว่าตัวไหนมันรู้สึกว่าเริ่มอันตรายแล้วเราก็จะได้แบบไหวตัวทันนั่นเองอันนี้ก็ขอบคุณพี่รัก RN Camera นะครับหรือว่าถ้าใครสนใจทั้งชุดเนี่ยก็สามารถไปสั่งที่ RN Camera ได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวต่อไปไปดูการ set up กันแล้วกันครับว่ามันจะได้ประมาณไหนผมจะลอง set up มุมหน้ารถให้ดูกันนี่นะครับก่อนสิ่งอื่นใดก็คือมันจะมีปุ่มสีแดงแล้วก็มีรู Type C ให้ชาร์จตัว suction ปกติเลยนะครับแล้วก็มีไฟสถานะแบตบอกนะครับก็คือกดค้างครับง่ายๆ นี่ครับเวลาเปิดมันก็จะมีเสียงแบบเนี้ยก็คือมันกำลังปั๊มอยู่นั่นเองนะครับให้เราเอาไปแปะเลยเนี่ยผมแทบไม่ต้องออกแรงเลยนะครับแล้วมันจะมีเปอร์เซ็นต์อะไรบอกหมดว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้ามันได้ 100% มันก็จะหยุดปั๊มเนี่ยดูความแน่นของมันฝากระโปรงขยับเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็มาอีกตัวหนึ่งประมาณตรงนี้อันนี้ผมแบบทำประมาณให้ดูนะครับถ้าเราช่วยมันกดมันก็จะเร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะปั๊มได้ไวมากๆนี่เดี๋ยวผมลองให้ฟังเสียงดูนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้สมมุติว่าเวลาเราจะเอาออกเราก็แค่งัด ขึ้นมา เนี่ยแล้วเสียงมันก็จะเป็นอย่างนี้เวลาปั๊มปึ๊บวางลงไปช่วยกด แค่นี้เองเนี่ยแล้วมันก็แน่นมากๆโคตรแน่นไม่รู้จะแน่นยังไงแล้วเนี่ยเราก็เอาอีกตัววาง3อย่างนี้เลยข้อดีของไฟฟ้าคือมันขยับมุมง่ายแล้วก็ set up ได้ง่ายมากๆเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งกดนั่งย้ายอะไรเงี้ยเวลาเราย้ายเราก็แค่ดึงโป๊ะออกมาเราก็ย้ายตำแหน่งช่วยกดนิดนึงแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับเวลาผม set up เนี่ยผมก็จะบิดให้มันแบบประมาณนึงไว้ก่อนเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ฟาดลงรถเราเพราะว่ามันค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะบอกไว้ตรงนี้เลย ได้แล้วหนึ่งข้างนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณนึงในการ set up นะครับแต่ก็ไม่ได้นานมากผมก็จะคาไว้อย่างนี้แล้วก็ติดอีกมันจะช้าตรง set up ตอนแรกเนี่ยแหละแล้วพอ set up เสร็จเนี่ยมันก็จะเร็วแล้วจริงๆต้องใส่แขนก่อนนะเนี่ยลืมพอมันไปไกลแล้วมันก็จะลำบากมาเดี๋ยวเราจะใส่กันทีละข้างแล้วกัน พอเป็นนาโต้แล้วทุกอย่างมันก็ชีวิตดีนะครับเนี่ยผมก็จะบิด แล้วก็จะให้อีกคนนึงเข้ามา ปิดล็อก จับอีกข้างนึงมาประกบ โอเคเข้าแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเวลาที่เราปรับมุมมันก็จะง่ายแล้วเราก็ล็อกล็อกล็อกเลยอันนี้มุมมันอาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ แล้วเวลาขยับทำยังไงเราก็แค่ปลดขาใดขาหนึ่งขยับ ดูดออกเราก็ปล่อยให้มันทำงานไปฟืบดูดนี่แล้วเราก็มาหมุนนี่พอมันเงียบแล้วดูดิ โคตรแน่น แน่นมากๆนะครับนี่นะครับมันจะเป็นตัวเลขที่ดูดอยู่เห็นไหมว่าถ้ามันแรงดันมันลดลงอะมันก็จะดูดเพิ่มสมมุติผมงัดออก เห็นไหม อันนี้มันแข็งเพราะว่าข้างบนไม่ได้ปลดโอเคผมช่วยมันกดลงไป มันก็จะดูดจนครบ100นะครับ นี่ สบายนะครับแน่นๆมากๆแข็งแรงสุดๆไม่โยกเลยสักนิดเดียวสรุปเลยแล้วกันนะครับก็ชอบนะครับเพราะว่ามันแข็งมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับที่เอาไปถ่ายรถที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วแหละมันเป็นตัวอย่างสั้นๆง่ายๆเพราะว่าวันนี้ ผมน่าจะ set up ไม่ทันแล้วจริงๆก็อยากให้ดูมุมอื่นๆด้วยนะครับที่มันสามารถ rig ได้แนะนำเลยนะครับถ้าใครที่ถ่ายรถบ่อยๆแล้วต้องการความแข็งแรงเนี่ยตัวนี้ผมก็ว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะแต่การที่เราเอา gimbal ขึ้นไปเนี่ยผมว่าไอ้แกนเนี่ยมันโอเคแต่ถ้าไปติดหลังรถหรือว่าอะไรที่มันดูเสี่ยงนะครับที่มันจะไม่ได้ตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยผมว่า load มันจะเริ่มน่ากลัวแล้วไม่ได้บอกว่ามันจะหล่นนะแต่มันแค่น่ากลัวเฉยๆแล้วเวลามันยึดเนี่ยแกนเนี่ยมันจะแข็งแรงมากเวลายึดแกนข้างๆอ่ะผมจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจที่แบบข้างแล้วให้มันไอเนี่ยโด่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันรู้สึกไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับและถ้าใครอยากได้เฉพาะเขาเรียกว่าเอาไปถ่ายง่ายๆ rig กับรถ rig กับกระจกผมว่าตัวเดียวก็เพียงพอนะครับสำหรับกล้องพวก FX3 ที่ไม่ใส่ rig A7C หรือกล้องตัวเล็กๆที่น้ำหนักไม่เยอะเพราะว่าอันเดียวอ่ะมันก็ค่อนข้างแข็งแรงมากๆแล้วเราหา Magic Arm ตัวที่แข็งแรงมาใช้คู่กันนะครับซึ่ง Magic Arm ตัวเนี้ยผมหาแล้วมันไม่มีขายแยกนะมันจะขายแบบเป็นชุดอย่างเงี้ยซึ่งถ้าใครที่เพิ่งเริ่มหรือว่าอยากถ่ายรถอะผมว่ามันก็เกินความจำเป็นไปนิดนึงจริงๆผมอยากรีวิวอีกแบรนด์หนึ่งด้วยนะที่เป็นของ Movemax นะครับซึ่งผมได้ลองใช้ของ Movemax ตัวเล็กไปนะครับที่เป็น suction ที่ขนาดประมาณเท่ากันเนี่ยแหละเป็นไฟฟ้าตัวนั้นอะเวลาดูดอะเงียบมากนะครับเงียบแล้วก็แข็งแรงมากๆแล้วก็ราคาจะถูกลงกว่านี้ด้วยตัว Tilta เนี่ยจะแพงกว่าประมาณ 2,000 อะไรเงี้ยต่อถ้วยหนึ่งหรือว่าใครกดโค้ด Shopee อะไรได้ก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับอาจจะมีตัวอย่างให้ดูเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่กำลังสนใจอยู่นั่นเองแล้วก็อยากซื้อมาไว้เป็นของตัวเองตัวนี้บอกเลยว่าโคตรแข็งแรงจริงๆผมอึ้งตั้งแต่ Magic Arm มาแล้วเนี่ยว่ามันใหญ่อะไรขนาดนี้นะครับแล้วมันก็บิดง่าย operate ง่ายคือทั้งชุดเนี่ยทำงานประมาณแบบ2คนกำลังดีนะครับไม่แนะนำให้ทำคนเดียวเผื่อแบบเราเผลอแบบไม่ได้ล็อกตัวนี้ไปแล้วมันไปฟาดรถอย่างเงี้ยมันก็เป็นรอยได้ นั่นเองและตัวนี้ลืมบอกไปมันก็ปรับมุมง่ายอย่างเงี้ยแหละมันทำให้การถ่ายรถอ่ะมันง่ายจริงๆ Tilta เขามีตัวออกใหม่มานะครับที่คนไปคิดมุมกล้องให้หนังเรื่อง F1 นะครับที่มันบิดกันที่ใน IG ตอนนี้เขาเล่นกันอะที่มันเป็นเฟืองแล้วปริ้น 3D ออกมานะครับ Tilta จะมี combo ที่ออกมาใหม่ที่เป็นเซตนี้กับเฟืองตัวนั้นนะครับทำให้เราบิดมุมกล้องได้แบบฟึบฟับฟึบฟับลองไปหาดูกันรีวิวนี้ก็ประมาณนี้ครับเป็น unbox คร่าวๆนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ แน่นจริง